รอมันขึ้นจิบน้ำเด้อ เออข้าวคั่วบ่ใส่บ่
บะ
<laughs> มันสิบ่เข้ากันบ่
สูตรเธอเธอจะใส่น้ำตาลไหม
อืมบ่อยากใส่แล้ว สวัสดีครับพี่น้องผม ครัวปลาแดกมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งป่าอยู่เขื่อนคือเก่าครับพี่น้อง มาเลาะเบิ่งป่าจังได๋คือจัง หาเอาหน่อไม้อยู่เที่ นี่ครับพี่น้อง เอาไปฝากแม่บ้าน เพราะว่ารอบที่แล้วนี่ผมเก็บไปนี่เพิ่นติดใจในรสชาติครับพี่น้อง อันนี้เขาเอิ้นหน่อไม้ฮวกครับพี่น้อง อยู่แถวภูดีละอยู่ตามเขื่อนครับพี่น้อง เอาไปมื้อวานนี่ เอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้ม แล้วเอาไปต้มกับแกงพร้อมกับพี่น้อง ปรากฏว่ามันแซ่บ รสชาติมันคือจัง คือจังบักพร้าวอ่อนไหมครับพี่น้อง คือจังเขาเรียกอิหยังก่อน คือจัง ยอดบักพร้าวไหมครับพี่น้อง ใจบักพร้าวไหมโอ้ผมก็เอิ้นบ่ถูกเออรสชาติมันประมาณนั้นแหละครับพี่น้อง มื้อนี้ ผมก็เลย เก็บเอาหน่อไม้ก่อน ไปฝากเพิ่นก่อนเพียบ่หมาน เพราะว่ามื้อนี้บรรยากาศมันครึมๆบ่รู้ว่าปลามันสิเข้าบ่ปลามันสิขึ้นบ่ครับพี่น้องไปเดี๋ยวผมพาไป ย่างเลาะเบิ่งปลาครับพี่น้องไป ผมว่าสิพาข้ามไปฟังพุ่นครับพี่น้องพุ่นไปนั่งห้านฟังนั่งพุ่น สภาพอากาศมื้อนี้มันเป็นแบบว่าครึมๆครับพี่น้องตอนนี้ฝนก็อยากลิ้นไปปล่อยย่อยๆ บักไล่เข้ามาคู่นึงครับพี่น้อง นี่นี่เดี๋ยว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 ยังไม่ได้ขึ้นปืนอยู่เดี๋ยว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 ผมพาเดี๋ยวผมพาไปลัดข้างหน้าครับพี่น้องพา มันกำลังวนเข้ามาครับพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยว รอมันขึ้นจิบน้ำเด้อ โดนครับพี่น้อง โดน โดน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  โดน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  เดี๋ยวเดี๋ยวหิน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  เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ หินหินหิน ดึงบ่ได้ดึงบ่ได้ครับพี่น้องหินหิน หินหิน หินก้อนเก่า ว่ามันก้อนเก่าแต่หินคือเก่า โอ้ย ของของของ ของไม้ไผ่ครับพี่น้องปล่อยมันก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาขึ้นมาเบิ่งเด้อโอ้โอ้ โอ้ดึงแห้งครับพี่น้อง ดึงแห้งดึงแห้ง โอ้โอ้ ดึงแห้งโอ้ย เกือบ เกือบหงายหลังเลยครับพี่น้อง โอ้เขาจังไดเนาะโอ้ลูกดอกเป็นที่พ่อสอดโอ้ โอ้ โอ้ ดึงเข้ามาเลยครับพี่น้อง โอ้ย หงายหลัง สองสามรอบ ลูกดอกธรรมดาครับพี่น้องว่ามันลูกดอกยังพับโอ้ เขาป้าพวกมึงจะเออ โอ้ย เสียบคุ้งหลังครับพี่น้อง โอ้ยเป็นตะลุดแท้ โอ้ย เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อโอ้เป็นตะลุดเป็นตะลุดครับพี่น้อง เป็นตะลุดเป็นตะลุด สามโลสามโล เป็นตะลุดเป็นตะลุดตัวนี้ โอ้ย โอ้ใครอยู่ลูกดอกทะลุอยู่ครับพี่น้อง โอ้โอ้ อืม เฮ็ดเลียนเฮ็ดหัวแท้ โอ้ยเดี๋ยวขึ้นไปเบิ้งครับพี่น้อง เฮ้ กับกับเลย โอ้ ทีมหดเกือบครับพี่น้อง ถุงไพ่กับบ่ได้ว่างอยู่ พี่ครับพี่น้อง โอ้ ตื่นเต้นแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยว เอาออกก่อน นี่เด้อ ประมาณสามโลครับพี่น้องสามโลได้อยู่ดอกผมว่าตัวนี้ ไปไปครับพี่น้องเดี๋ยวผมพาไป นั่งซ้อมต่ออยู่หันคือสินั่งเฝ้าอยู่แจนี่ก่อนเพื่อคู่มันเข้ามาอีกไปครับพี่น้อง ฝนย่อยมาอีกแล้วครับพี่น้อง <laughs> นั่งปุ๊บกับฝนย่อยเลย <laughs> เดี๋ยวนั่งซ้อมเมืองหานี้น้ำกันครับพี่น้อง ว่าสิฟุก <laughs> คือจังเมื่อกี้นี่อีกบ่ มาปุ๊บเป็นพอเลย <laughs> กับบรรยากาศแบบครึมๆฝนลิ้นจังหน่อย นั่งซ้อมน้ำกันครับพี่น้อง ถ้าบ่คือเดี๋ยวย่างเลาะคือเก่าเพียเพียฟุก บ่เห็นอีหยังเลยครับพี่น้อง รอไปเทิงพุ่นก็บ่เห็นอีหยังเลย แสดงว่าปลาบ่ค่อยเข้าครับพี่น้องบ่ค่อยขึ้นมื้อนี้ ตัวแรกที่เห็นก็คือฟุก <laughs> มาโทมเพิ่นพอดี มาโทมจังหวะเพิ่นพอดี ไปครับพี่น้อง ผมว่าสิกลับบ้านเลยแหละ เอาหน่อไม้กับปลาไปอ้างแม่บ้าน <laughs> ไปครับพี่น้องโอ้ย เอ้า
โอ้หกโลเลยปะเนี่ย
อืมรู้หน้าที่ดีเว้ย <laughs> เตรียมตาชั่งไว้ให้เรียบร้อย
โธ่
อยู่หกโลยังเนาะปลาซ้ำนี่โอ้ย
หรอมันใหญ่ได้ล่ะ
สองโลกว่าสามโลแค่นั้นแหละ
จริงเหรอไม่ใช่ห้าเหรอ
<laughs> บ่ถึงดอก
จริงเหรอสามเหรอใช่เหรอ
อืมประมาณนั้นแหละ
ช่างดูช่างดู
เสียวปลาเสียวหน่อไม้เอาทั้งสอง
เอาหน่อไม้
<laughs> หน่อไม้แซ่บแล้วครับพี่น้องหน่อไม้ฮวก
<laughs> ฉันจะเอาไปทำส้มอีก
เออเฮ็ดโลดเอาสั่งให้พี่น้องมึงกันนะอืม
กดสิ
กดแล้วศูนย์แล้ว
อ่ะเหรอ
สั่งเลย เออสั่งเลย
เหรอยังไงอืมอืม
โอ้คือนั่งสูงแต่อันยาห้องสั่นเลยวะ
เอ้ามันก็เยอะขนาด
จักโล
อืมอ่ะสี่
<laughs> บ่ถึงดอกสามโลแค่นั้นแหละสองโลกว่าเพราะว่ามันแห้งไปแล้ว มันสิหงายแล้วพุ่น มันหงายแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวอืม
นิ่งยัง นิ่งยัง
อ่ะ
โอ
สี่เหรอ
้ สามโลห้าขีดสามโลสี่ขีด
อ๋อ
สี่จุดห้า
อืม
เห็นบ่ล่ะเออเห็นอยู่สามสามโลสามโลสี่ขีด โอ้บ่ธรรมดาได้ดิตัวนี้ ผมว่าสิให้แม่บ้านผมเฮ็ดอันนี้ให้ครับพี่น้องเฮ็ดไอ้
หน่อไม้ส้ม
<laughs> บ่แม่นเฮ็ดปลาโดทรงเครื่องครับพี่น้อง คือผมสิไอ้บดเนื้อปลาโดให้ละเอียดละเอียดแล้วก็เอาเครื่องมาปรุงลงมายองลงใส่แล้วก็ไปทอดกินครับพี่น้อง ใส่ตะไคร้ใส่ใส่หยังก็ใส่ใบมะกรูด ใบมะกรูดใส่ใส่คุอย่างที่สิใส่ได้ล่ะครับพี่น้อง ตามสไตล์มั่วๆคือเก่า <laughs> เฮ็ดให้เด้อ
อืมมัวๆใช่ไหมเออได้ได้
เออมั่วใส่รสใส่บักพริกใส่หยังใส่อยากใส่ใส่เลย แล้วก็มาทอดกิน
อืม อืม
นะตำบักถั่วให้กินพร้อม
อืม
อืมเดี๋ยวถ่ายกินข้าวนำกันครับพี่น้องไปเครื่องพร้อมแล้วครับพี่น้องนี่อันนี้เป็นตะไคร้ครับพี่น้องตะไคร้แล้วก็อันนี้กระเทียม อันนี้ใบมะกรูด เกลือ บักพริก นี่เนื้อปลาโดบดมาเรียบร้อยปานเนื้อหมูครับพี่น้องเครื่องอันนี้เป็นเครื่องปรุงครับ อันนี้ยังนี่เจ้าของอันนี้ยังนี่
แกง
พริกแกงสิใส่พริกแกงพร้อมบ่
อันสูตรเธอฉันก็ทำให้เธอไงอันนี้สูตรของฉัน
อ๋อ
ฉันอยากกินแบบนี้
อ๋อในบ้านผมมันสิใส่พริกแกงพร้อมครับพี่น้องแต่ว่าผมบ่อยากใส่ <laughs> มักคนละอย่างเพิ่นสิเฮ็ดใส่พริกแกงพร้อมของเพิ่นนี่เพิ่นสิใส่บักถั่วพร้อมครับพี่น้องของเพิ่นมันเถาะนี่สูตรเพิ่นอันนี้สูตรผมตรงนี้สูตรผมมีแค่นี้พร้อมหรือยัง
พร้อม
พร้อมครับเริ่มปรุงเครื่องเลยครับพี่น้องยั่วผงชูรสต่าวลง <laughs> ผงชูรสคือหยังนะเออข้าวคั่วบ่ใส่บ่
บะ
<laughs> มันสิบ่เข้ากันบ่
สูตรเธอเธอจะใส่น้ำตาลไหม
อืมบ่อยากใส่แล้ว มันสิเอาใส่จักหน่อยก็ได้น้ำตาลนะเอาล่ะครับพี่น้องแนวเพิ่นขาดบ่ได้ตัว
ก็ฉันติดหวานเนาะ
น้ำตาลนะโอ้ยอย่าใส่หลายปานนั้น
เอ้า
เออแต่ผงชูรสมันก็หวานพอแรงแล้ว
เฮ้ยเอ้ยเฮีย
เอาเกลือต่าวลงบาดนี้ครับพี่น้องอ่าใส่หลายเค็มหลาย <laughs> จังจังซิมเบิ่งจังเติมโอ้รสดีพร้อม
อืมจักหน่อยจักหน่อย้
อุ ยเอาละบาดนี้บ่เค็มสิไปไส
จักหน่อยจักหน่อย
<laughs> ครบสูตรเทิงเกลือเทิงผงชูรสเทิงน้ำปลาครบขาดแต่ปลาแดกเท่านั้นแหล้วนี่ใจอยากเอาปลาแดกใส่พร้อมหมดแล้วนี่ น่ะพริกน่ะพริกลงก่อน
อ่ะ อ่ะลงเลยเหรอ
เออพริกลงเตาลงเลย
ใส่เบิร์ดเลยบ่
โอ้ยมันสิเผ็ดโพดลองลองซะก่อนเออบ่สิให้นำกินนำนี่ล่ะคิดว่าจั่งใดเจ้าของว่าคิดว่ามันสิเผ็ดบ่
เผ็ดแล้ว
เอาอย่าฟ้าวขยำทีละเอาเครื่องลงไปพร้อมกันขยำรวมกันทีเดียวเลยมันสิเฮ้ยเนาะ
อื มคือสั่งการแท้ว่า
ห่วยเฮ็ดบ่คือก็สั่งแล้วเนาะสูตรเขาเดะดิเออน้ำปงน้ำปลามันสิเข้าแต่เนื้อแหล้วมันสิบ่เข้าเครื่องแล้วเออต้าวลงไปให้เบิดเอาเหลือไว้ให้หยังเอาญ้อเดียวนั่น
เอาของข่อยได้ล่ะ
เอาบ่
เออ
โอ้ยจักล่ะขั้นตอนสุดท้ายชิมชิมเบิ่งแตะแตะแตะเป็นใดจืดสนิทนั่นว่าแล้ว
จืดอืม
เบิ่งจากอาการแล้วจืดหวานจ่อยลอยน้ำปลาต้าวลงเผ็ดบ่
เผ็ดอยู่
เผ็ดอยู่แม่นบ่โอ้มักเผ็ดครับพี่น้องผมเอาตามว่านี่เด้ออย่าเค็มโพดเด้อล่ะ <laughs> ยั่วบาดนี้ใส่เจ้าของเจ้าของสิเฮ็ดยามใดนี่
ก้าวของเจ้าแล้วแล้วล่ะ
เอ้ยเบิ่งแหน่ครับพี่น้อง
สิมาเฮ็ดจั่งใดพร้อมกัน
คั้นเข้ากันดีๆแล้วก็สีก็สิเป็นประมาณนี้ล่ะทางภาคกลางเขาเอิ้นอิหยังฮึนี่
บ้านฉันเรียกปลาเห็ดแต่ว่าตอนไปอยู่กรุงเทพเขาเรียกทอดมันนี่ล่ะ
บ่
เออ
เออ
บ้าบ้านเธอเรียกว่าอะไร
จักแหล้วบ่แถวบ้านบ่มีผู้ใดเฮ็ดกินจั่งซี้ดอก <laughs> เอออันนี้ทางภาคกลางเขาเอิ้นเฮ็ดเอิ้นหยังก่อทอดทอดมัน
บ้านฉันเรียกปลาเห็ด
ทอดมัน เออบ้านเจ้าของเรียกปลาเห็ดเดี๋ยวให้เพิ่นยองของเพิ่นก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวบัดนี้ผมสิให้เพิ่นปั้นปั้นปั้นเป็นแผ่นเป็นแผ่นเนาะเดี๋ยวถามมาซิมเบิ่งนำกันครับพี่น้องว่าผู้ใดสิแซ่บกว่ากันสูตรของผู้ใดสิแซ่บกว่ากัน
โอ้โหข่อยสิซิมก่อน
ว่าเอาซิมดิบเลยบ่
อืมข่อยว่าของข่อยอร่อยกว่า
เป็นใด เฮ้ย
ข่อยมั่นใจมีน้อยด้วยนี่
เบิ่ง เบิ่งสีครับพี่น้องอันนี้มันเลยเป็นสีสีแดงๆไหมของผมมึง
สีพริกแกงไง
ว่าของผมสีมันเลยเป็น
อืม นิดเดียวเองดูดิ
เป็นข้นๆใช่ล่ะ
นิดเดียวเอง
เออสีมันต่างกัน <laughs> เออมันแดงยำสีพริกแกงมันบ่
อืม
อืมเอาปั้นปั้นปั้นเป็นแผ่นบัดนี้ก็สิปั้นเป็นแผ่นครับพี่น้องจั่งใด
ฉันจะเอาเป็นลูกชิ้นกลมๆ
อ่ะแล้วแต่แล้วแต่สิเฮ็ด แล้วแต่สิเฮ็ดอันซั้นก็ปั้นกลมๆให้พร้อมแล้วซั้นน่ะ
เอาทำไมเธอไม่เอาเป็นแผ่นๆล่ะ
เอาก็เฮ็ดหลายๆอย่างได้แล้วแต่นี่
เรียนแบบ
ปั้นดีๆแล้วก็สิเอาลงหม้อครับพี่น้องบาดนี้ ปั้นอันใดที่หากินบ่เบิดผมก็สิใส่ตู้เย็นไว้ ไว้ทอดมื้อหลังครับพี่น้อง <laughs> มามามาครับพี่น้องบาทนี้ เรียบร้อยแล้วเด้อนี่ ปลาโดทรงเครื่อง <laughs> ใส่ของเจ้าของนี่
ข้างหลัง
อันใดอันนี้บ่
อืม
อันนี้ของเจ้าของบ่อันนี้ของเขาบ่
ใช่ ใช่
มามามา มามามาครับพี่น้องบาทนี้ มาแซ่บๆนำกันอันนี้ตำบักทั่วนี่ตำบักทั่ว ตำบักทั่วกับปลาโดทรงเครื่องหรือว่าปลาเห็ดปลาเห็ดกับปลาหยังก่อน ปลาเห็ดคือ ภาคกลางเขาเอิ้นหยังก่อน
ทอดมัน
ทอดมัน <laughs> อืม อืมทอดปลาโดครับพี่น้อง เดี๋ยวขอชิมของแม่บ้านผมก่อนอันนี้มีพริกแกง
คือบ่ชิมของเจ้าของก่อน
อืม ปลาเห็ดคักๆเลย รสชาติแบบ แบบปลาเห็ดเลยครับพี่น้อง ของแม่บ้านผมนะเพราะว่ามันมีกลิ่นพริกแกง อืม เดี๋ยวชิมสูตรของเจ้าของแล้วบัดนี้ อืม แบบผมแซ่บกว่า อืมเดี๋ยวให้พี่น้องก่อนนี่ ครับพี่น้องเนื้อในมันเป็นประมาณนี้ แบบนี้เลย อืมปุ้ย อืมแซ่บ แซ่บเครื่อง ของแม่บ้านผมอยากออกเค็มๆจังหน่อยครับพี่น้อง เพิ่นหนัก หนักไอ้ หนักเกลือไปจักหน่อย สมน้ำหน้าเพิ่นเลยกินเค็ม เพิ่นว่าเลยของเพิ่นสิแซ่บกว่า เป็นไง
ค่อยแซ่บค่อยเด้อล่ะ เจ้าบ่แซ่บก็อย่าชิมแล้ว
ชิมบางยัง เป็นไง บ่แซ่บ
อืม ค่อยชอบแบบนี้
อืม มักไผมักมันครับพี่น้อง อันนี้เขาเรียกว่า หาเช้ากินค่ำครับพี่น้องของแท้ หาเช้ากินค่ำ
เช้าไม่กินเลยกินแต่ค่ำ
อืม
นะ
หาเช้ากินค่ำ ยามเช้ากับเที่ยงบ่กิน กินทีเดียวคือยามค่ำ
อีบ่
นี่แหละโอ้ เด็ดเด็ดเด็ดครับพี่น้องลืมบอกโอ้สุดยอด เฮ็ดสูตรนี้ แซ่บ ถ้าพี่น้องผู้ใดบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดหยังกินสำหรับปลาโดนะครับพี่น้องเฮ็ดสูตรผมกินเบิ่งรับรอง ติดใจ แซ่บ แต่เครื่องต้องแน่นเด้เครื่องต้อง เครื่องต้องถึงอืม คือเฮ็ดแนวกินแซ่บแท้
อืม
แบบนี้มันก็สิอ้วนตัวนี้
ไหนฉันยังไม่อ้วนเลยเธอโกหก
อืม
พระเจ้าอ่ะ
อืมอืม
เธอโกหกเขา <laughs>
มันสิอ้วนแหมเจ้าของบ่อ้วนแต่เขาสิอ้วนนี่ ผู้เฮ็ดมันก็บ่อ้วนผู้กินเนี่ยมันสิอ้วนน่ะ อือ
เอ้าทำมันแซ่บค่อยก็ต้องอ้วนเลยอ่ะ
อืม กินน้อยมันก็บ่อ้วนแล้ว
เจ้ามักจั่งซี้บ่
อืม
เหรอ
รสนี้ล่ะสุดยอดเลย สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ไว้ส่ำนี้ล่ะครับพี่น้อง แซ่บอีหลีสูตรนี้ <laughs> พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง มามามา กินข้าวแลงแซ่บๆนำกันครับพี่น้อง ปลาโดทรงเครื่อง อืม